สวัสดีค่ะคุณหนึ่ง เห็นคุณหนึ่งคนเดียว มีสี่คนแล้วตอนนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คิดถึงกันไหม ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลทุกคน บอกก่อนว่าวันนี้อาจจะไลฟ์ไม่นานนะคะ ถ้าดูจากตากับเสียงก็จะเห็นว่าเราแปลกๆ แต่ ไม่ได้เป็นโควิดแต่อย่างใดนะคะ ภูมิแพ้ขึ้นเฉยๆ มาค่ะ อย่างที่คุยกันไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว จะเริ่มมีจอยไลฟ์แล้วนะ ถามข้อมูลการเลี้ยงก็ได้ อยากจะพูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับชินชิล่าก็ได้ หรือว่าถามข้อมูลเกี่ยวกับชินชิล่าอะไรก็ได้นะคะ ก็ถามได้เลย นอกจากพิมพ์ถามแล้วก็ อาจจะแบบจอยไลฟ์มาถามกัน หรือว่ามาแนะนำกันอะไรอย่างนี้ว่าแบบ ยังไงแบบไหนบ้าง มีใครอยากจอยไลฟ์มาไหมคะ มีใครไหมแต่งหน้าแต่งผมมาพร้อมไหม อยากเห็นเจ้าของ pet shop แหวนเธอพร้อมไหมอ่ะ เธอพร้อมจอยไหมแหวน
A few minutes later.
แหวนมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ คุณเจ้าของ Fairychin Pet Shop ค่ะ คนนี้นะคะคือเจ้าของ Fairychin Pet Shop นะคะ ที่ชื่อว่า
ใช่ค่ะ
น้อง นะคะ
สวัสดีค่ะ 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 ดูหน้าสิคะ สดๆ เพราะว่าเพิ่งสอนว่ายน้ำเสร็จนะคะ
หลายๆคนเนี่ยอาจจะได้ยินชื่อแหวนแต่ แต่แต่ชื่อ
ไม่เคยเห็นหน้า
ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเป็นคือแหวนน่ะเขาอยู่ชลบุรี อยู่หาดบ้านอำเภอ ชื่อว่าโรงเรียนเอาไม่ต้องขนาดนั้นใช่ไหม นี่เบบีใหม่ว่ะ มาถึงก็โชว์เลยอ่ะ แล้ว
เข้าไป
ที่มา คือแหวนเนี่ยกับที่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน ก็คือ กันเพราะว่าแหวนเป็นลูกค้าชินชิล่าแหละ คือตั้งแต่แบบคอกแรกนะ คอกแรกที่ จำไม่ได้ว่าอันนั้นอ่ะเป็นคอกที่หนึ่งหรือคอกที่สองที่แฟรี่ชินนำเข้าอ่ะ แต่ว่าเป็นคอกแบบเป็นคอกต้นๆเลยอ่ะ อืม
คอกแรกอ่ะไม่ได้ซื้อ
ก็คือตั้งแต่
ไปไปดูเฉยๆ
เอ้าเหรอ คอกแรกแหวนมาดูด้วยเหรอ
ไปดูแต่ไม่ได้ซื้อแบบไปไปงาน Pet Expo นั่นแหละ แต่ไม่ซื้อ
เออ
แล้วก็ ดูไปดูเสร็จแล้วก็แบบว่า ศึกษาอยู่ศึกษา แล้วก็
งั้นอัน ออกแรกเธอ อันนั้นอ่ะมันคือจุดเริ่มต้นที่ฉันโดนหลอก
ใช่
บูธเพจเอ็กโปเสียตังค์ไปสี่หมื่นกว่าบาท ฉันก็แค่อยากจะช่วยเพื่อน ฉันก็ไม่มีชินไปขาย ฉันก็เอาชินของฉันเนี่ยแหละ ไปตั้งไว้แล้วฉันก็โอ้ชินชิล่าคืออะไรสี่วันเสียงแห้ง อ๋อเพราะว่าแหวนมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยเห่รอ
ใช ใช่ใช่ไปตั้งแต่ตอนนั้น
อ๋อ
แล้วพอล็อตสองก็จองจองในเฟซ
โอ้
จองในเฟซแต่ว่า จองในเฟซเป็นมิกกี้ แล้วก็ไปที่สวน แล้วก็ได้มิกกี้กลับมา
ไปได้มิ
ใช่
คือ อันเนี้ยคือหลายๆคนก็เคยถามนะ คือตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดว่าแบบเราจะ เราจะขายอะเอาง่ายๆคิดแค่สนุกดีที่จะที่ได้เจอกับคนคนเลี้ยงชินด้วยกัน แต่ว่า ก็แบบมีคนลักษณะเหมือนแบบแหวนอย่างเงี้ยไปเจอที่งานแล้วก็ทักมาคุยกันตลอดเวลา บีอยู่เลย อืมทักมาคุยกันแบบตลอดเวลาแล้วก็บอกว่าเรากินไม่เป็นไรนานแค่ไหนก็รออย่างเงี้ยเหมือนแบบแบบกับเราอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็
ใช่
งั้นก็เลยเอออะโอเคโอเคงั้นงั้นเริ่มติดต่อฟาร์มนำเข้ามาละกันซึ่งตอนแรกติดต่อฟาร์มนำเข้ามาเนี่ยเราก็มีจำหน่ายทางที่ฟาร์มนะแล้วตอนนั้นนะบังเอิญมีร้านของคนที่เคยเป็นเพื่อน อยู่ที่สวนจตุจักรด้วยเราก็เคยเอาชินไปแบบเหมือนไปเช่าที่เขาขายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หลังจากนั้นก็มี feedback กลับมาเยอะมากว่า เวลาเราไม่อยู่อ่ะแต่ลูกค้ามันไม่เหมือนกัน ออกกับหลายๆอย่างที่ก็ จะไม่ขายชินชิล่าที่สวนอีกแล้ว แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะเปิดฟาร์มชิล่าหรือร้านชินชิล่าที่สวนเลย คือแล้วหลังจากนั้นน่ะก็ผ่านมาสิบกว่าปีแล้วเนอะแหวนเนอะ
ใช่
เห็นแบบตอนใหญ่โตสวยงาม
ไม่แจกค่ะ ไม่แจกค่ะ
อะไรนะ
คุณวัดถามว่าตัวนี้แจกไหมคะ
ตัวนี้อายุเท่าไหร่แหวน
เจ็ดวัน
เจ็ดวัน ตัวนี้คือ
ใช่ไหมใช่สิเจ็ดวัน
คือยังไงคะ สรุปตัวผู้ตัวเมียรู้ยัง
ตัวผู้
อ่าวิธีการดูเพศสอนวิธีการดูเพศคะ
ยกขึ้นนะคะ แล้วก็เบิ่งดูนะคะ นี่ค่ะ ห่างๆแบบนี้ ก็คือลูกชายนะคะ
คือหลายๆคน หลายๆคนน่ะจะชอบถามพี่ว่าสมมตินี่คือลูกชินคลอดมาได้หนึ่งวัน หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนหรือใดๆก็แล้วแต่จะชอบส่งมาแบบนี้แล้วก็มาถามพี่ว่า พี่เพศอะไร คือการจับแบบนี้มันไม่เห็นเพศเพราะฉะนั้นเวลาเพศนะคะ ไม่ว่าเด็กหรือโตก็แล้ว เราจะจับแบบนี้ ก้นแล้วก็ยกขึ้น อย่างนี้ อ่ะซึ่งให้แหวนจับให้ดูเดี๋ยวถ้าจับแบบเมื่อกี้มันจะไม่เห็นเราจะต้องจับแบบนี้เห็นไหมแล้วก็ยกก้นแล้วก็ดู เนี่ยมันจะทำให้เราเห็นเพศซึ่งถ้านี้ ติดกัน ก็คือเป็นเพศเมียแต่ถ้าเกิดห่างกันก็คือเป็นเพศผู้เพราะฉะนั้นเราจะไม่จับแบบนี้เราก็ดูนะคะเราจะจับอย่างนี้ แล้วก็ดู
พี่พี่โจ๊กบอกว่าแยกน้องตอนใกล้คลอดแล้วนั่งเฝ้าน้องจะคลอดมาสี่เดือนแล้วยังไม่ออกมาเลยครับ
โจ๊กอันนั้นเขาเรียกว่าท้องมโนปะวะเอามาให้ใครเช็คชุ่มเช็คหรือโจ๊กเช็คเอง ชุ่มเขาแม่นนะนี่เดี๋ยวจะมาอวยยศชุ่มตัวหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูอย่างที่บอกว่าอาทิตย์เนี้ยจะไม่ได้กลับบ้านใช่ไหมก็เลยถามชุ่มว่าชุ่มแล้วถ้าเกิดชุ่มไม่อยู่อ่ะแล้วเวลาที่เขาคลอดลูกอ่ะน้องๆจะทำกันแบบเป็นไหมชุ่มก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรพี่ลี่ เดี๋ยวหนูอ่ะ จะจับแยกตัวที่ใกล้คลอดไว้ให้ก่อนเลย แล้วก็พอแบบเขาคลอดเขาได้แบบอยู่เรียบร้อย
นี่เป็นไง
นี่จ้าตัวนี้ชุ่มจับแยกไว้จ้าแล้วก็ แม่ขอเล่นกับลูกหน่อยนี่นะคะนี่เบบี้เหมือนกัน อันนี้เพิ่งจะได้สามวันนี่ นี่
<laughs>
อีเม
เอ๋
อีเมอีเม
เอ๋
นี่นะคะเนี่ยนะคะอีเมค่ะ ด้านหลังก็
ดูรีวิวขวดน้ำแต่ละรุ่นที่บ้าน มีทุกรุ่นที่ขายมาที่ร้านเนี่ย มีทุกรุ่นแล้วเรามีอันนี้
จริง
มีอันนี้ ที่ฝุ่นเยอะหน่อยอย่ารังเกียจนะคะ เพราะว่ามันเยอะ มีรุ่นนี้ รุ่นขุ่น รุ่นใส ใช่ค่ะ
เห็นไหมคือกว่า กว่า Fairychin Pet Shop จะเลือกสินค้ามาแต่ละอย่างอ่ะคือเราเราลองกันเยอะมากจริงๆนะอย่าเอาแค่ขวดน้ำเนี่ยอย่างที่เห็นรุ่นแรกที่เราทำกันเลยก็คือจะเป็นรุ่นพลาสติกใสๆที่มันไม่ใช่กลมๆไม่ใช่รุ่นนี้ข้างล่างนี่อันที่สองก่อน
อันอ๋ออันนี้ อันนี้
เออแต่รุ่นเนี้ยคือแบบมันแพงมากก็เลยเปลี่ยนมาเป็นอันข้างบนก่อนเนาะ
ใช่ เป็นอัน แต่ว่ามัน
จนถึงเวลาคือมันไม่ดี มันแก้ขัดได้แต่ว่ามันใช้หลักไม่ได้
ชินชิล่าเป็นหวัดเหมือนคนได้ไหมคะ
ฟิล ไม่มีแล้วอ่ะ ได้ ได้เหมือนกัน นี่ไงตัวของแหวนล่าสุดก็เพิ่งเป็นหวัด
ใช่
เวลาชินชิล่าเป็นหวัดก็เหมือนคนเลยมีน้ำมูก แล้วก็ฟึดฟัดฟึดฟัด ถ้าอึน้องมีขนติดมาปกติไหมคะปกติ เพราะว่าบางครั้งเขาแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่เขาจะ กินขนตัวเองเข้าไปหรือเขาเรียกว่าเป็น hairball คำว่า hairball ก็คือการที่เขาเลียแต่งขนตัวเองแงบขนตัวเองแล้วก็มีโอกาสที่ขนน่ะ มันจะถูกกินเข้าไปในร่างกายถูกไหม การที่จะช่วยเรื่องการกำจัด hairball หรือว่าการขับ hairball ออกก็คือมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ พวกขนมที่มีสรรพคุณเกี่ยวกับระบบการขับถ่ายอย่างเช่น อันนี้โยเกิร์ต dip มะละกอ หรือวิตามินบำรุง หรือว่ากระตุ้นลำไส้ที่มันมีส่วนผสมของมะละกอนะคะ อันนั้นอ่ะมันก็จะช่วยทำให้ร่างกายของเด็กๆเนี่ย กำจัด hairball ออกมาได้ แต่ว่าในชินชิล่าเนี่ยไม่ค่อยเป็นเยอะด้วยเหตุผลคือส่วนใหญ่อ่ะเขาจะไม่ค่อยเลียตัวเองขนาดนั้น เขาจะใช้วิธี แล้วแบบแปรงคน อย่างเงี้ยมากกว่าน้อยที่จะเลียมันเลยทำให้ hairball ของชินชิล่าเนี่ยไม่ได้เป็นอันตรายถึงขนาดนั้น ชินกินได้แต่ของแห้งๆหรือเผยพวกผลไม้สดได้ไหมคะ ถามว่าได้ไหมจริงๆได้ แต่ถามว่าควรไหม ไม่ควรคำว่าได้คือ
No.
นิดเดียวแค่เนี้ย ซึ่งอย่าเลย อืม อย่าเลย เอาผลไม้ให้เขาดีกว่าเก็บได้ด้วย ฝากไว้นะคะ ก็คือเดี๋ยวอาทิตย์หน้าน่าจะมีการจอยไลฟ์กันแบบเต็มที่ละ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวขอดูก่อนว่าอาทิตย์หน้าเราจะคุย topic อะไรกันดี หรือ ถ้ามีใครอยากจะแชร์ในมุมใดมุมหนึ่ง ในประสบการณ์การเลี้ยงชินชิล่า ไม่ว่าจะเป็นเพิ่งเริ่มเลี้ยง เอ่อ <laughs> รู้สึกแปลกๆ <laughs> คุยไปแล้วเหมือนมีชินคุยด้วย เอ่อ เพิ่งเริ่มเลี้ยงเพิ่งไม่สบาย
เออ
ป่วย เพิ่งคลอดลูก หรือใดๆก็แล้วแต่ก็ ก็ส่ง ส่งมาบอกกันได้นะคะ แล้วก็เราจะได้จอยไลฟ์กันประมาณนี้ โอเค ค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย